9topup จัดงาน Grand Opening ฉลองความสำเร็จ 100,000 รหัสเคาน์เตอร์เซอร์วิสออนไลน์ส่วนตัว ที่ให้บริการหลากหลายในการรับชำระบิลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์มือถือทั้งแบบเติมเงินและรายเดือน รวมไปถึงการรับชำระค่าบริการสาธารณูปโภค ผ่านระบบ high technology Smart Top Up System โดยงานได้จัดขึ้นที่หอประชุมกองทัพอากาศ นำโดยคุณสิทธิไกรตลับนาค ประธานกรรมการบริษัท 9topup จำกัด ร่วมเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และได้แถลงข่าวถึงความสำเร็จภายในงาน ได้มีการเปิดตัวโปรแกรม Smart Top Up System Version 2 ระบบเติมเงินมือถือที่ใช้งานง่ายที่สุด ยกระดับเทคโนโลยีและการใช้งาน โดยระบบจะเปลี่ยนมือถือของคุณจากเครื่องเดิมเบอร์เดิม ให้กลายเป็นตู้เติมเงินออนไลน์ได้ทันที จึงทำให้คุณสามารถเติมเงินมือถือได้ทุกที่ทุกเวลาตามต้องการ ทั้งนี้ภายในงานยังมีการมอบโล่เกียรติคุณและเข็มเกียรติยศ แก่สมาชิกที่ทำยอดได้สูงสุด และร่วมพูดคุยกับสมาชิกอีกด้วยค่ะ
บางกอก